โปเล่โปเล่โปลา โปเล่โปเล่โปลา เด็กน้อยยืนสองแขนมา มือซ้ายขวาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬพ่นน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับ1 2 3ไข่ว่ายตามปลาวาฬจับตัว สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูลูกว่าอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะคุณครูลูกว่ามาในกิจกรรม เคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงค่ะเด็กๆ แต่คุณครูลูกว่าไม่บอกนะคะว่าเป็นเพลงอะไรค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกันเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายก่อนเลยนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมกันนะคะ เราต้องมาวอร์มร่างกายกันก่อนเลย ท่าแรกนะคะเด็กๆเอามือแตะไหล่ค่ะ แล้วหมุนไปข้างหน้า 10 ครั้งค่ะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็หมุนกลับหลัง 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห ท่าที่ 2 ค่ะเด็กๆ เด็กสะบัดมือค่ะ 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่ 3 ค่ะเด็กกระโดดตบเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห เด็กๆเหนื่อยไหมคะ ให้เด็กเหนื่อยแล้ว ให้เด็กพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเริ่มกิจกรรมกันได้เลย ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูลูกว่ามาในเพลงฉันคือเมฆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเต้นประกอบเพลงกันนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูว่าก็มีท่ามาเต้นให้เด็กดูก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมไหมเอ่ย ให้เด็กพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าพร้อมกันเลยนะคะ ท่าแรกเลยค่ะเด็กๆ เด็กนำมือจับเอวค่ะ เด็กนะคะก็ส่ายเอวไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็ส่ายเอวไปทางขวา ซ้าย ขวา โอ้โห เด็กเก่งมากๆเลยค่ะ ท่าที่2นะคะเด็กเด็กเอามือชี้ตัวเองเลยค่ะ แล้วก็เอามือชี้ขึ้นบนท้องฟ้า เอานิ้วชี้ตัวเอง แล้วก็เอานิ้วชี้ขึ้นบนท้องฟ้า อย่างนี้เลยค่ะ 1 2 1 2 เก่งมากเลยค่ะ ท่าที่3นะคะเด็กเด็กทำมือบ๊ายบายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็ไปทางขวา แล้วก็ไปทางซ้าย แล้วก็ไปทางขวา ต่อไปค่ะ ท่าที่4นะคะเด็กเด็กทำมืออย่างนี้นะคะทำมือสะบัดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สะบัดทางซ้ายสะบัดทางขวาสะบัดทางซ้ายสะบัดไปทางขวา ต่อไปค่ะ ท่าที่ 5 ค่ะท่าสุดท้ายแล้วก็คือเด็กๆนะคะนำมือนะคะไปไขว้กันอย่างนี้เลยไอเด็กก็แล้วก็ยกไปทางซ้ายค่ะแล้วก็ยกไปทางขวา ยกไปทางซ้าย แล้วก็ยกไปทางขวา โอ้โหนี่เลยค่ะเพลงฉันคือเมฆที่คุณลูกว่าเตรียมมานะคะมีทั้งหมด 5 ท่าเลยเด็กๆทำได้ไหมคะถ้าเด็กทำได้นะคะเดี๋ยวคุณลูกว่านะคะจะสาธิตพร้อมเพลงหนึ่งรอบให้เด็กดูนะคะถ้าเด็กพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมเต้นประกอบเพลงฉันคือเมฆกันนะคะคุณครูลูกว่าหามีกติกามาให้เด็กทำ2ข้อค่ะข้อแรกค่ะเด็กต้องตั้งใจทำกิจกรรมนะคะข้อที่2ค่ะเด็กๆต้องเล่นอย่างระมัดระวังเด็กๆทำได้ไหมคะถ้าเด็กทำได้นะคะเดี๋ยวเราไปเต้นพร้อมกันอีกหนึ่งรอบดีกว่าค่ะเด็กๆไปทำกันเลย
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉั จึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างเอ่ยหลังจากการที่เด็กๆนะคะ ได้เต้นประกอบเพลงไปเมื่อกี้โหเด็กๆเหนื่อยไหมคะ ถ้าเด็กเหนื่อยนะคะ ให้เด็กนะคะหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ วันนี้ค่ะเด็กๆเก่งมากเลยคุณครูรู้ว่านะคะขอยกนิ้วเยี่ยมๆให้เลย แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เด็กจำได้ไหมคะเนี่ยว่ากิจกรรมของคุณลูกว่าเนี่ยมีเพลงชื่อว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เพลงฉันคือเมฆนั่นเอง และเด็กจำได้ไหมคะว่าเราเคลื่อนไหวส่วนต่างๆ ของร่างกายอะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือแขน แล้วก็มือ แล้วก็อะไรคะเด็กๆ ขานั่นเอง โห เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วตอนที่เด็กทำกิจกรรมเด็กๆ ได้พบเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ ถ้าเด็กพบเจอปัญหา ให้เด็กรีบแก้ไขแล้วก็ทำต่อทันทีเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะกิจกรรมของครูว่าก็จบลงแล้วค่ะ แต่เด็กอย่าลืมนะคะอัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายรูปนะคะมาฝากคุณครูว่าตอนที่เด็กเต้นประกอบเพลงฉันคือเมฆให้คุณครูว่าดูด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะให้ผู้ปกครองโพสต์ลงใน Microsoft Teams แล้วครูว่าจะไปรอดูนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูว่าขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย